ทำข่าวแล้วเนี่ย
มาแล้วเอาฟางอีกมาอีก เอาหน้ามานี่ เข้ามา หมดแล้ว
หมดแล้ว
หน่อยสาธุสร้างภาพสวยๆทีวีโยมนะรับดีๆหนึ่งสองสามนะ
ดำ โอ้โห
แกงใหม่ๆเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องนะ
เริ่มได้หรือยัง เอาให้ดาว
ได้ได้ เอาได้ ไม่ได้ได้
เอา